โอ้ยยังสิ six เร็วแท้ S seven ยังบ่ทันมีเลย โอ้ยอ่ะ X no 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 you stop now no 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 ไปดูพี่ติวพี่ติวเป็นอ่าค่ะงั้นเบิ่งเอาขนาดพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาเด้อไหนไหนดูดูตัวตัวเองหล่อไหม ดูตัวเองหล่อไหมมาย่าแกะเอามามานั่งกินดีๆนั่งย่าแกะแล้วมานั่งเฉยๆเดี๋ยวย่าจะแกะแล้วนะ ให้ให้น้องนั่งอยู่ตรงนั้นนะ เดี๋ยวย่าแกะให้ เอฟ ซี สิตั้งใดบ่น้อมันสิล่มครับผม มันสิตั้งใดบ่ล่ะ เอฟ ซี สิแกะเม็ดอันนี้ให้เพิ่นกินโอ้ยตั้งบ่ได้เด้อพี่น้อง เดี๋ยวย่าเอาลงพื้นมันตั้งบ่ได้เพราะมันมันเป็นที่นอนนิ่มบ่ได้ง่ายๆเด้อพี่น้องเอ้ยเจ้า กว่าสิอยู่นำเฮาได้นี่ใช้เวลาบักโดนเด้อ เขาชอบวิ่งมาย่าแกะให้ เอาเอาเอาเปลือกมาให้ย่ามาให้ย่าแกะนี่น้องกินนี่นี่น้องกินนี่อ่านี่น้องกินนี่เอาให้ย่านี่นี่เอานี่น้องอย่าออกไป ไปไหนอยู่นี่นี่มันอยู่นี่ no อืม
R
เอามานี่เอามาใส่เนี้ยเอามาใส่ตรงเนี้ย
Q
no
W
แหว one two three four five six seven eight nine ten finish okay
I K
okay finish now
A
finish now yes
P
one more
E
give me one more
Four five
yes seven เลยเหรอ okay one more okay
nine nine
อ่ะ I give you one more okay you know
nine
one more I give you
nine.
okay one two อย่าไปกินเปลือกมันไหนน่ะกินไม่ได้เดี๋ยวเปลือกมันเอานี่ใส่ให้ย่าก่อนเร็วๆไปไหน เอฟ ซี เลยไปเป็นกบแล้วพี่น้อง
Up up.
อบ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 ดูดูน้องอบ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 ไปเลยเด้อพี่น้องเลยอืมไปเป็นกบแล้ว สวัสดีครับ นับก่อนลูกเอามาในมือให้ย่าก่อน เอามือให้ในมือให้ย่าก่อนเร็วๆ เดี๋ยวย่าจะนอนแล้วเด้อถ้างั้นน่ะ เลิกแก่แล้วนะย่าจะนอน เอามาเทเทที่นอนเต็มเลย ฮัลโหล เพลงกับพ่อเพลงเด้อพี่น้องงานมืออื่นมือเขาบวชแล้ว เปิดล่วงหน้าเฮือนย่ายอยู่บ่ได้ มันดังแห้ง มันดังแรงไม่ว่า ไอ้หน้าต่างแทบจะพัง
One, two,
โอ้นี่เห็นบอ one two three หรอ
one,
one two
three,
three four
six,
five
six,
six seven
eight,
eight nine
ten,
ten.
thirteen.
เฮ้ you กิน If you
Mm.
no you hungry you can you hungry you okay? สวัสดี เอฟ ซี ก่อนสวัสดีครับ โอ้ย หัวสิส้นเสาพี่น้องเลยห้ามออกไปนะ No outside no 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 outside inside เข้ามาเข้ามา No outside เด้ออย่าออกไปนะ เอฟ ซี เอ้ย มาเด้อมาเด้อมา มานั่งลง
Up, up, up,
อันพากันเว้ากันกับผิดถืออย่าหัวเราะยายกับหลานเด้อพากันคุยพูดไม่ถูกก็ขออภัยด้วยเด้อ เอฟ ซี
nine,
บอกว่าเป็นก็ขออภัยหลายๆเด้อจ้า